เก่งครับคุณทำอะไรครับ
ทำส้มตำครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าตำหลวงพระบาง
อ๋อ
ถ้าอันนี้เขาเรียกว่าตำ
ไม่ใช่มะม่วงน้ำปลาหวานใช่ไหม
ตำไม่แหลก
อ๋อค่ะ
อันนี้คือมะละกอ
ค่ะ
พันธุ์อะไรฮะ
พันไม่รู้ค่ะ
นี่ไง
ส้มตำนี่มันจะอร่อยเพราะมะละกอหรือเพราะว่าคนปรุงคะ
เพราะไม่มีทางเลือกครับ
อ๋อ มันจะตำครกใหม่ไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะมะละกอมันมีแค่นี้
ถูกต้อง คุณดูสิครับ เวลาผมทำที่อันสวยๆเนี่ย คุณก็ดูนะฮะ
อ๋อ ปกติไม่ค่อยเห็นมะละกอผัดแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ นี่คือถือว่าเป็นคู่แข่งกับเชฟ
กระทะเหล็ก
ใช่ครับ
โอเคครับอาจจะสู้นะครับ คุณคิดว่าคุณจะชนะเทพกระทะเหล็กได้ไหมครับ
ลงทุกอย่าง ตอนนี้คือส้มตำผมลงทุกอย่างยกเว้นกะละมัง
เอาวันนี้คุณจะทำอะไรแข่งกับเชฟกระทะเหล็กครับ ที่เขากำลังทำมะละกออยู่ครับ
ส้มตำดิบเด็ก คอ
วันนี้คุณจะทำอะไรครับ
คอหมูย่าง
เอาหมูย่างใช้เวลาหมักหมูนานแค่ไหน
หวาน หวานเจี๊ยบปกติเขาหมักประมาณสามชั่วโมงรสชาติจะได้
อันนี้ อันนี้หมักกี่
สี่นาทีครึ่ง
สี่นาทีครึ่ง
สี่นาทีครึ่งครับ
ใช้เวลาย่างกี่นาที
สามชั่วโมงครับ
โอ้เริ่มจากอะไรตำตำต้มตำ
ดูดู ใส่พริกครับพี่
กี่เม็ดกี่เม็ด
กี่เม็ด
เราจะใส่กี่เม็ดก็ใส่ไปดิ
เจ็ดเม็ดอ่ะใส่ไป
อ่าพริกเจ็ดเม็ดสูตรแม่
เผ็ด
เจ็ดเม็ด
สามสี่ห้า
ยังไม่ได้ล้างปูกับนั่นเลย
หก เจ็ดเอา
อายุคนกินน่ะ
แปด
ตามอายุคน
แปดเม็ดโอเค
อ่า
ใส่ไอ้นี่ลงไปด้วยอีกสักสองเม็ดอ่ะ
มาต้องพูดกันแล้วแค่เนี้ยหู
เอาเข้าไป
อ่ะ
อื้ออะ
อ่ะอ่ะสิบเม็ดพริกแห้งมา
จะสิบเมตรอยู่แล้วนะ
เออ เอาแกะ ไม่ได้ครับไป
ยังไม่ได้ล้างปูเลยอ่ะ
ไม่ต้องล้าง ปูมันสะอาดอยู่ในน้ำ
ใช่ปูไม่ต้องล้าง
อ๋อเหรอ
ใช่
ปูล้างไหมล้าง
ไม่ต้องล้างแม่ปูล้างไม่ได้ มันไม่ไม่มีกลิ่น
ใช่
จริงนี่เรื่องจริงไม่โกหกไม่โกหกไม่อำไม่อำ
ถือไม่ดีๆ
ใส่นี่ใส่นี่ไอ้หั่นอันนี้ใส่พี่
หายไป
พอเดี๋ยวถั่วฝักยาวถั่วฝักยาว
ตัวยาว เร็ว ลูกค้ามาแล้ว ไว
นี่ตำส้มตำหรือตำน้ำพริกเนี่ย
หัวเจาะเจาะยัง
ล้างแล้วครับ
เจาะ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 เคยได้ยินไหมเจาะเจาะฮึเจาะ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 ต้มตำเจาะเจาะ
ใส่ลูกกี่ลูก อันนี้มะเขือเทศใส่กี่ลูกนะ
ใส่เข้าไป สองลูก
สองลูก
เร็ว
ต้องตำแรงขนาดนี้เลยเหรอส้มตำ
ไม่ได้แรงมากนี่คือ
ใช่ต้องเหยาะเหยาะเหยาะๆอ่า
เหยาะเหยาะลีลา เหยาะเหยาะเจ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 าะ
อ่าโอเคครับ
อ่าเรียบร้อย
แล้วไงต่อ
แล้วใส่อะไรอีกนะ
เร็ว พูดออกมา ไวทำไม่เป็น อันนี้อะไร
ส้มตำปี๊บครับ
น้ำตาลปี๊บใส่เท่าไหร่
อะไรฮะ
ครึ่งช้อน เดี๋ยวปกติกินรสอะไรเนี่ยหวายเดี๋ยวไปถามน้ำมัน น้ำมันกินหวาน นิดเดียว
ใส่น้ำ ใส่น้ำตาลครึ่งช้อนใส่ชูรสห้าช้อน
น้ำมัน น้ำมันกินหวานอย่าไปเชื่อมัน เรากินเรากินไอ้เผ็ดๆอ่าหวานมากไม่ดี
อ่ะ นี่หน่อย นี่อะไร นี่อะไร คุยก่อนนี่อะไร
หวานมากมันไม่นัว
อะไรน้ำปลา
มันต้องออกเค็มๆออกแบบเผ็ด
นี่อะไร
น้ำปลาร้า
นี่อะไร แม่บุญล้น
ๆอ้าวทุกคนมีส่วนร่วมอย่าเพิ่งคุยซีเรียส มีส่วนร่วมกันจะรับผิดชอบร่วมกัน อร่อยไม่อร่อย รับผิดชอบร่วมกัน
มันอยู่เอง
ใส่มะนาวย่างมะนาว
มะนาวไม่ไม่มี
ฮะ
ไปซื้อตลาด
มะนาวอยู่ไหน
น้ำครึ่งลูกอ่ะ
เอาเร็วมันต้องมีไอ้นี่ไม่มีทัพพีเลยเหรอ
ผมว่าตั้งอันนี้ อะไร
นี่น้องน้ำน้ำ
ขยอกขยอกขยอกทับพีขยอกขยอก
ไม่โปรเลยอ่ะมันต้องมีทัพพีมือหนึ่งมือขวามันต้องใส่
ไม่ใช่ทับพีขยอกขยอกอ่ะ
ได้ได้เอาทัพพีทัพพี
ทัพพี มือขวามันทัพพี มือซ้ายโค้งมันต้องจะกิโลกิโลอย่าเพิ่งไปเก็บอันนี้ทัพพีมาก่อน
เออ ไม้ก็ได้
อ่า มา
พีไม้ อะไรอะทุกพีอยู่นู่นน่ะพีไม้
นี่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 
พีพีโย
มาพี่เก่ง
วัตโยโก
มันต้องไม่ไม่ได้มันต้องทัพพีแบบไอ้นี่ทัพพีแบบยาวยาวๆมันต้องแบบ
นี่นี่นะครับเสียงไม่ไม่ตั้งเดี๋ยวโคกแตก
เออ
ไหนอ่ะ
โคโลโคโลโคเลโคเล
มะนาว
มะนาวเมื่อกี้ให้น้ำลูก
อ้าวแล้วไงต่อ
มะนาวมีกระมังนี่เยอะเลย
อะไร
นั่นไงมะนาวเป็น
มะนาวนี่ไง
มะนาว
ตะกร้าเลยหนูเอ้ย
อ้าวสดหรือเปล่า
สดครับ
พามา เราเน้นของสด นี่
มะนาวนี่เต็มเลยตรงนั้นมะนาวเป็นตะกร้าเลย ลงไปคุยอะไรดิ
แล้วแล้ว
นี่เอาตะกร้า
คุณอันนี้เสียงมันไม่เร้าใจเห็นไหมมันมันมันต้องไม่ครบแค่
โอเค อ๋อมันไม่เก๊ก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 
ก็ไปเอาทัพพีที่
จะล้างก่อนนะมะนาวน่ะ
อันนี้ อันนี้น่าจะน้ำดีกว่า
อ่านี่น้ำดีน้ำดี
ทัพพีที่
ฟังสิ
พี่
มันน้ำมันหอมหอม
อ่ะ
ใส่โชว์ให้ดูกล้องยกเข้ามาบีบให้น้ำมันกระจาย
อันนี้ครับมะนาวดูครับ
ดีมาก
เออ
สุดยอด
ยังไม่เปรี้ยวยังไม่เปรี้ยว
หม่อมอะไรกันเนี่ย
น่าจะน่าจะเอาทัพพีที่ระแดงตักขนมอ่ะ
อ่ะ
นี่
มันไม่ดังเลยอ่ะ
ดัดแดงนี่หม่อมอะไรเนี่ย
ใช่ฮะ อันนี้
อันนี้เชฟกระทะเหล็กค่ะ
ปลาร้ายังไม่ได้ใส่เลยปลาร้าใส่ตอนไหน
หม่อมถนัดดา หม่อมถนัดดา
ปลาร้าใส่ตอนไหน
ไม่รู้
ใส่กี่โมง
ใส่ไปเลย
ใส่เลยเหรอ
ใส่กี่โมง
เอาปลาหมอคางดำมา ใส่เข้าไป
ก้อนอ่ะ อยู่ไหนลูก
น้ำตาลใส่แล้ว
ใส่แล้วดูที่ฟังสิ ฟังน้ำตาล โอ้โหช้าวะ
นะครับ
คุณรายการผมไม่ได้มีเวลาเยอะ <coughs> เร็ว
ซื้อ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 รายการใหม่ซื้อเวลา
แม่อะไรวะ แม่อะไรวะ
เร็ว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 เนี่ยหืม
เวลา
ใส่เกลือแค่ไหนอะ
รสเด็ดรสดัง แม่บุญล้ำ
น้ำ นั่น
ล้ำแล้วล้ำอีกล้ำไปไหน
เนี่ย
ล้ำหน้า
ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่
ล้ำหน้ามาตรงนี้เลย
เดี๋ยวพอยัง พอเปล่า
พอยัง
ไม่รู้
พอยัง
พอเปล่า
พ่อ
ชิมอะไรอ่ะ
ชัวร์นะ
อร่อย
เอาไว้ดูดูดีๆ
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน
ไอ้นี่ผิดแล้วแก้ไม่ได้เค็ม
ใส่ไปก่อนไม่เป็นไรมะละกอมีเยอะ
ไม่ไม่ เค็มจริงๆ เอาครึ่งเดียว
นั่นนะกูว่าแล้ว
เออ
นี่ไอเนี่ยไป
พอ
อ๋อไม่ไม่ไม่เก็บเท่าไรไม่เก็บเท่าไรพี่ไม่เก็บเท่าไรจริงใส่
กินอาปาก
ใส่ไปเถอะ
หมดเลยหมดเลยพี่ไม่
ใส่ไปเถอะ
ไม่ไม่
ไม่เก็บเท่าไร
สิบหายแล้ว แดกกันนะ ถือว่าเราร่วมร่วมกัน โทษกูไม่ได้นะ อ้าวไป
บอกว่าไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
โจ๊ะโจ๊ะยังไงต่อ
เออมะนาวมันน้อยไป
ถือว่าร่วมกันถือว่าร่วมกัน
เอามะนาวลูกหนึ่งดีมะนาวมา
นี่เตรียมนมไว้เอาเผื่อเผ็ดห้ามกินหมดนะ
พี่แบบเอามะนาวให้ลูกหนึ่งไม่ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
เผ็ดต้องกินทุกคนนม
ต้องไปล้างก่อนว่าโอ้โหมันแข็งหมด
ไม่
มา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 
เลยอะ
ไม่ต้องล้าง
โอ้
ล้างก่อนล้างก่อน
ยช่วยกันช่วยกัน
ที่น้ำเอามาไง
ให้ไว
อ่ะอ่ะ ไหนอยู่ไหน
ลูกไหนอะ
ลูกค้ามา
ไหนมะนาวอยู่ไหนที่น้ำอ่ะ
อยู่ในนั้นแหละที่น้ำเอาลงมา
อันนี้มาชิม
มันปนกันไปหมดเลยไม่รู้ลูกไหนเป็นลูกไหน
น้ำโยนลงไปเมื่อกี้บอกว่าไหนน้ำเยอะแล้วน้ำก็โยนลงไปตรงลงไหนช่วงนี้
รวมกันอื่นเลยไม่รู้ลูกไหน
แล้วจะรู้ได้ไง
อันนั้นน่ะลูกใหญ่ที่เอามา
อ่ะ
บีบเลย ลุยทำไมไม่ใส่ทั้งเปลือกอะเหมือนร้านส้มตำก็จะใส่ไปทั้งเปลือก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อนดิ
แล้วร้านน่ะแล้วร้านนั้นมันอร่อยไหม
มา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 
เอาไป ยกให้กล้องดู
เออ
ยกให้กล้องดูเดี๋ยวอ่าบีบ
นี่นะมะนาวแท้
นาน
นะไม่มะนาวขวด
บีบบีบบีบให้น้ำกระจายกระจายเหมือนโฆษณาเหมือนโฆษณา
นี่ นี่โฆษณา
เนี่ยอืม
สุดยอด
อ่า
มาอีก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 ยังไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
แล้วแล้วอีกอีกอีกนี่เอ้ยเอ้ยเอาให้
นี่
ตำส้มตำใช่ไหม
ตาย
อืม
เอามา โอ้โหไอ้โนเนีย
ขาดอะไรอีกขาดอะไรอีกอันนี้ขาดเต้น
ปูอะปูใส่ตอนไหน
เดี๋ยว ชิมก่อน
ไหนปู นี่
นี่ไงปู
ปู
ปลาร้านี่ปลาร้า
ปูปลาร้าไง คุณไม่เคยกินเหรอ
นี่ไงปูชามเนี้ยชามทับปู
แม่บอก ตำปูปลาร้าพริกเจ็ดเม็ดนี่คุณจันยา คุณจันยามารอชิม
ผมนึกว่าลูกชิ้น
คุณจันยามาเตียง
ไม่กล้าแกะ
คุณจันยามาเตียงมาชิม
อะไร
ด่าปูวางไว้ตั้งเยอะไม่เห็นปู
เร็วเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวหม่อมถนัดด่าเขาด่าเอา
โอเค
ใช่หมอมถนัดดา
ไอเราก็นึกว่าลูกชิ้น
ตกลงตกลงใส่หรือเปล่าให้แน่ชัวร์
ใส่
ปูใส่ด้วย
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
เอาบอกว่าปูปลาร้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้อง ไม่ต้องดึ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 งอ่า
นี่ กี่ตัวกี่ตัว
โชว์กล้องด้วย โชว์กล้องด้วย
ฉีกขาฉีกขาออก
ฉีกขาออก
แหม
พี่ขาคนแกะ
คนตีน่ะ
เออ
คนคนคนตามมาฉีกขา
ฉีกขา เฮ้ย โอเค
อ่ะ
ได้แล้วไม่ต้องตำแหลกมาก
อ่ะ ลองชิมลองชิม
ใส่มะละกอ
แม่มาชิม
เอาชิมก่อนค่อยใส่มะละกอ
ใส่ชูรส
เอามาชิมนะเอามาชิมมาเกิดเร็ว
ปรุงใช่ใช่ ใส่ชูรสเปล่า
ชูรสอ่ะ
ใส่ชูรสเปล่า
ใส่ชูรสเปล่า
เออ
มันจะยากตรงไหนล่ะ
โอเค
จะใส่ผงนัวใส่ผงนัว
อันนี้พริกสิบสามเม็ด
น้องแกนะตอนนี้นาอายุเจ็ดสิบกว่าละ
มันจะยากตรงไหนชูรส
อันนี้ช้อนชิมนะ ช้อนชิม อันนี้ชิมแล้วเดี๋ยวเอาออกไปเลย
ยังไม่ได้ใส่ผงชูรสเลย
มีการเป่าด้วยนะ
อ่ามา เสียงเสียงคุณต้องเสียง
เอ้า
ไม่เป็นไรก็มีแก้
แม่เขาไม่ได้ใส่ทั้งถุงหรอก
จืด
มีกระปุกไหมกระปุกใส่ผงชูรสมีไหมใหญ่ใหญ่
มีไง เผ็ดมาก
อร่อยเดี๋ยว
โอ้ยนะ
ยังไม่ได้ใส่มะละกอเลย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
นั่นนั่นนั่นติมีกระที่กระปุกใส่ผงชูรสไหม
อันนี้แค่น้ เปรี้ยวเค็มแล้ว
กระปุกใส่ผงชูรส
ไม่ไม่เดี๋ยวใส่มะละกอไปอยู่อยู่เชื่อดิ
ใช่
ยังไม่ได้ใส่ผงชูรสเลย
แล้วมันยังกินกับหมูย่างมันเข้ากัน
เข้ากัน
แขกมานี่แขกมา
อ่าอ่าผงรสชูรส
อันนี้พูดจริงคือ
น้องแขกมานี่
พอ ไม่ไม่ใช่ แต่พอมีหมูปุ๊บเข้าเลยอยู่
น้ำนี่ใส่เลย น้ำตาลอีกนิดนึง
นะดูมือ
ของน้าอะไร
เห็นไหม เห็นไหมน้ำเขาบอกให้ใส่ครึ่งช้อนมันตัดของเขาออก
ดูมือแม่ดูมือแม่
อะไรอะไรขึ้นช้อนนะ
น้ำตาลแม่บอกให้ใส่น้ำตาลอีกหนึ่ง
ปิดปิดช้อนนะปิดช้อน
น้องแขกเอา น้ำตาลอีกหน่อยเอา
เดี๋ยวช้อนชิมมา
ถ้าพอพอกินอ่ะ
เอานมมารอ
ยา
เตรียมชิม
เอามาอย่างเอามา
ไปเลย
เอาไปดียัง
โชว์กล้องดู
เออ
ก้อยยัง
นี่นะครับปลายก้อย นี่ครับ
ก้อยก็ไม่ก้อย.
อะต่อไปผงชูรสใส่ยัง
อ๋อได้ครับ
ผงนัวผงนัว
อันนี้อันนี้อันนี้ออกกล้องไม่ได้เขาเขาไม่ไม่รณรงค์กินผงชูรส
อะผงนัวผงนัวผงนัว
ผงนัวใส่มากอร่อยมาก
โอเคครับ
ใส่น้อยอร่อยน้อยโหใส่แค่นี้โหกระจอกว่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวต้องไปซื้อผงดอกใส่
กระจอกมาก ใส่แค่กระจึงแมวกระจอกมาก ต้มยำบ้านจะใส่เยอะกว่านี้อีก
จริงเหรอพี่โอ้โห
อ้าวยังไง
เอาเส้นใส่ครับ
ใส่มะละกอไง
เรียบร้อย จบ
มะละกอ
ใช่ใช่ขึ้นมา
จาน พี่แขกเอาจาน
มะละกอ
ถาดถาดมันต้องส้มตำถาด
นี่อยู่นี่ ตำถาด ใส่ไปโคเลโคเล
มีไหมมีไหมจาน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 
เดี๋ยวถามก่อน เราจะใส่
อะ
มันเล็กไปป่ะนะ
ใส่ไป ใส่ไปประมาณสองขยุ่มมือวางแล้วลองคลุกๆดูก่อน
อันนี้แหละอันนี้แหละ
มันจะได้ไปตำอย่างอื่นที่มันไม่ค่อยเผ็ดได้
โอเค อันนี้คือเป็นสูตรเผ็ด
อืม
อ่า สูตรเผ็ดนะ นี่สูตรเผ็ดนะ
อ่า ไม่คุเลเหรอ
โทเลเดี๋ยวว่าอันนี้วางนี้
คุเลกับครกนี่
คนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
คุเล
โคเล
เลกับสาก
คูเลคืออะไร
อันนี้เรียกว่าอะไร
คุเลกับสากไม่ใช่คุเลกับครก
คูเลคืออะไร
โคเลคือคนนี่
เออ อย่างนั้นเนี่ย
ใครขี้โกงเขียนหน้าตีกัน
น้อยไปเปล่ามะกอ
ไม่
โอ้
ดูที่เขายาวกล้วยเลย
มัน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 ขาดโทษทีนะจิต มันมันตวัดปื๊ดหนึ่ง
อย่ามาแก้ตัว แล้วโดนตีเลยเอาไม้มา
เอาอีกไหมมะกออีกไหม
ถ่ายถ่ายโทษไว้สองขวด
มะกอน้อยอย่าเยอะเยอะมากเดี๋ยวเละ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
มะกออีกไหม
ไปซื้อน้ำหมู
ไม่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 
ฮะ
ไม่เอาไม่เอา
พอแล้วเหรอ
ดูดูดู
ไม่เอาไม่เอา
วางวางวางความไหมความไหม
โอเคทีเดียวแม่ง
น่ากินอยู่นะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอายางไม่หมด
เม็ดกระถินมีไหม
มันไม่สวยแล้ว
เม็ดกระถินมีไหม
ไม่มีหรอก นี่นี่คือส้มตำ
มันมีแต่มันต้องไปหลังบ้าน
ขอโทษนะฮะ
ส้มตำครกแรก
ในชีวิตของคุณเก่งไกรวิทย์อร่อยทำเป็นเล่นไปนะเจ้าของเกิดบอกเอาไปสองพันเอาไปห้าบาท
สองพันเหรียญ
ลีลีอร่อยบอกอร่อย
บอกอร่อย
ใช่ครับ รีวิวเลย รีวิว รีวิว
ไม่อร่อยก็ต้องอร่อยใช่ไหม
โอ้พริกใส่ซะขนาดนี้
ขนาดแม่กินเผ็ดนะ
กี่เม็ดมาเนี่ย
สิบสามเม็ด
ตายแล้วแม่
ไม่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 ผิดขนาดนั้นเชื่อ
ไม่ไม่ถ้าเป็นพริกเม็ดใหญ่ไม่ค่อยเผ็ดหรอกพี่หนู
ไม่เผ็ด
พี่หนูสวนเลย
มันแบบถึงใจ
แล้วมะละกอแบบว่าชิ้นแบบ
แม่ชอบเลยแหละ แม่ชอบเลยแหละ อร่อย
บอกเลยอร่อย
มะละกอ feel ไอ้เนี่ยมะม่วงน้ำปลาหวานอะ
เอ้า จริง ๆ
อร่อย
เห็นไหม
รส
เดี๋ยว
รสมันแซ่บ
เอาจริง
เห็นไหม
ไม่เหม็น
ๆแม่ใส่หัวก่อนทำไม แม่ทำอย่างนี้ก่อนแล้วก็ยกนิ้วทำไม
ไม่เอาจริงๆ
มันเผ็ด
ไม่แต่อร่อยถูกไหมล่ะ
ประมูลฐานนี้เท่าไหร่
ราคา ราคา
เขาทำส้มตำเสร็จไปแล้วคุณทำอะไรคะเนี่ย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอหมูย่างคอหมูย่าง เยี่ยม อยากได้สะใจมาก
อ่ะขณะนี้เทพผู้ท้าชิงกำลังท
อันนี้นะฮะ หมูคล้ายๆ หมูคุรุโบตะ
ไม่
ำจากประเทศ
เริ่มด่า
ญี่ปุ่น หมูเรานี่นะ เปิดเพลงให้ฟังทุกวัน เลี้ยงด้วยเบียร์นะครับ มาหมักด้วยสามเกลอไทย
โอเคคู่แข่งของคุณกำลังทำหมูคุโรบุตะย่างครับ
สุดยอด
คุณส้มตำว่าไงครับ
อืม
อ่า
ต้มยำผมพร้อมเลยครับเหลือแต่หมูคุณพร้อมไหม
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวขอเวลาสักยี่สิบนาทีครับ หมูช่ำๆ
เจอส้มตำ
หวานเจี๊ยบ
สูตรพริกสิบสามเม็ด อร่อยมาก
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ให้ทำอีกที
ขอโทษ
อร่อยก็แปลกแดกกันอยู่ได้
อ่ะตอนนี้ทำเสร็จแล้วรสชาติเป็นไงคะ
รี
อร่อยมาก
รีวิวครับ
เฮ้อร้อน
เอาจานมา เอาจานมา
อันนี้นี่ medium rare หรือ rare หรือ
เบร
ไม่รู้
medium rare
อร่อยไหม
อร่อยครับ ชิมครับ
อ่ะ เดี๋ยวตักให้นะก่อน.
ครับ